รีวิวหูฟัง Retang นะครับผมตัวนี้ หูฟังตัวน้อยนะครับผมนี่ตอนให้มานะครับ หูฟังอยู่ในนี้นะครับ อยู่มาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็อยู่ในกล่อง ในกล่องจะมีสายชาร์จอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็น micro USB นั่นเองนะครับ มีแค่นี้เท่านั้น <laughs> 100 บาทถ้วนนะครับผมมันทำอะไรได้บ้างเอาแว่นสะท้อนโอเค <coughs> โอเค ไอหูฟังตัวนี้นะครับ จิ๋วแต่แจ๋ว100 บาท มันมีเพื่อฟังจริงๆ แล้วก็มีเพื่อโทรคุยกันแค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มนอกจากนี้เลย เราสามารถกดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับผม แล้วเดี๋ยวมันขึ้นไฟสีน้ำเงินก็คือมันกำลัง pairing นะ พอ pairing เสร็จไฟน้ำเงินดับก็สามารถคุยได้เลยนะครับ หรือสามารถฟังเสียงได้เลยนะครับ นี่ก็วิธีใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บิดให้เข้ามุมแค่นี้จบนะครับ ก็จะสบายเป็นมุมที่สบายที่สุด นะครับผม โดย มันมีอายุการใช้งานนะครับ หมายถึงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น คือข้างกล่องเนี่ยเขาเขียนระบุไว้ว่า10 ชั่วโมงในการคุยนะครับ ผมไม่เคยแบบขนาดนั้น เพราะมันอาจจะหมายถึงว่าการโทรเฉยๆ อ่านที่ไม่ต้องใช้แบตเยอะ แต่ว่าพอเอามาฟังเสียง YouTube เสียงอะไรพวกนี้ระหว่างทำงานไปด้วยเนี่ย อันนี้ประมาณชั่วโมงกว่าเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมีไว้สำหรับ meeting สั้นๆ ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยคนทำงานบริษัทคน หรือคนที่เป็น พี่ๆที่ต้องการโทรคุยตลอดเวลานะครับผมแล้วก็คิดว่าถ้ามัน10 ชั่วโมงจริงนะ ผมว่าอันนี้ก็คุ้มค่านะครับ แต่คิดว่าไม่ถึงหรอกนะครับ ไม่น่าจะถึงเขาก็ไม่มีอะไรเยอะเลย มีแค่นี้จริงๆ มีแค่นี้จริงๆ <laughs> นะครับ โดยเจ้ารุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า LTLY นะครับ30ตัวนี้นะครับ ก็หาซื้อหาตามกันได้ ข้อเสียของมันก็นั่นแหละครับ มันใช้ได้ไม่นาน ข้อดีของมันคือราคา <laughs> แล้วก็มีเสียงที่ผมสนทนามาด้วยนะครับลองดูว่าเสียงที่อัดจากไอ้เจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ
นี่คือเสียงจากหูฟังตัวนี้ นะครับผม เสียงก็จะเป็นการสนทนาทั่วไปเนาะเพราะฉะนั้น มันก็จะเอาไว้ใช้สำหรับ การโทรนะครับ การ meeting นะครับผมก็จะไม่เหมาะกับการอัดเสียงอะไรหรอกนะครับกับหูฟัง100นะครับไมค์ที่ให้มาก็เหมาะสำหรับการคุยกันให้รู้เรื่อง
ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้ หมดแล้วครับไม่รู้จะพูดอะไรแหละ ไป โอเค